สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ NX Channel นะครับผมและวันนี้พบกับรายการใหม่ของเรานะครับกับ NX Magic Lab นั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าการ์ด Magic เนี่ยเริ่มอย่างไรกันดีนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทราบไปแล้วว่า Magic เนี่ยเจ๋งยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยที่เราจะเริ่มเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า Magic the Gathering เนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับผมซึ่งแบ่งกันเป็นหลักๆ คือ 1. แบบ Construct ครับก็คือจัด deck กันมาเล่นกันเองนะครับผมและอย่างที่ 2 ก็คือแบบ Limit นั่นเองนะครับผมซึ่ง Limit ก็คือแบ่งเป็น 2 อย่างหลักๆครับซึ่งคือ Seal กับ Draft นั่นเองนะครับผมซึ่ง Seal เนี่ยก็คือรูปแบบการเปิด 6 ซองนะครับผมแล้วก็จัด deck จาก 6 ซองนะได้เลยนะครับผมก็เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกระดับเพราะทุกคนจะเริ่มต้นเท่ากันนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเอาการ์ดพวกนี้ไปต่อยอดได้ด้วยนะครับผมและ Draft ก็คือการเล่นล้อมวงแบบ 8 คนนะครับแต่ละคนก็จะได้สิทธิ์เปิด 3 Booster Pack นะครับผมซึ่งเราจะเปิด 1 Booster Pack ออกมา แล้วก็เลือกการ์ดที่ดีที่สุดที่อยากเล่นที่สุดเนี่ย1ใบและที่เหลือก็จะส่ง pass ไปเรื่อยๆเราก็จะรับช่วงต่อจากคนข้างๆเรานะครับผม หยิบกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนครบ deck ครบ3ซองนั่นเอง แบบนี้เรียกได้ว่าการเล่นแบบ limit เนี่ยจะเน้น skill play เป็นหลักนะครับ เนื่องจากทุกคนเริ่มต้นเท่ากัน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความเก่งกาจของพวกคุณแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไม Magic ถึงเจ๋งนั่นเองนะครับผมและในวันนี้นะครับผมก็เรามาไขข้อสงสัยว่าอยากเล่นแล้วเนี่ย Magic เนี่ยทำไงได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราแนะนำไปแล้วก็คือการเล่นแบบ limit นะครับผมซึ่งนอกจากการเปิดซองได้ลุ้นแล้วเนี่ยคุณจะได้เล่นอีกด้วยนะครับผมซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยมารองรับมากมายนะครับผมส่วนใครที่ไม่ถนัดการเล่น limit นะครับผมอยากเล่น Construct แล้วอยากจัด deck แล้วเนี่ยเรามี product มาแนะนำนะครับผม 2 รูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ Commander Deck นะครับผมเป็น format ที่นิยมที่สุดทั่วโลกในปัจจุบัน โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับผม Commander เนี่ยออกมาหลายรูปแบบแล้วนะครับผมหลายรุ่นเลยนะครับผมจะเป็นการเล่นแบบ 100 ใบไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมเรียกสั้นๆว่า EDH หรือย่อมาจากว่า Elder Dragon Highlander นั่นเองนะครับผมใน format เนี้ยจะค่อนข้าง casual อารมณ์เหมือนเล่นบอร์ดเกมนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะต้องมีตัว Commander 1 ตัวอยู่นอก deck นะครับเราจะไล่เขาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมและตัว Commander จะเป็น Identity ของ deck ของคุณนะครับอย่างเช่น Commander เป็นสีแดงดำใน deck ของคุณก็จะเป็นสีแดงดำทั้งหมดนั่นเองนะครับผมสำหรับรูปแบบ Commander นะครับจะเป็นการเน้นเล่นแบบ Multiplayer นะครับใครตีใครก็ได้ หรือจะมี role เข้ามาเกี่ยวก็ได้นะครับผมเรียกได้ว่าเหมาะสมกับยุคปัจจุบันมากๆ เล่นกับใครก็ได้ ไม่ต้องตามการ์ดมากเนื่องจากว่าไม่มี format นะครับเอาการ์ดเก่าแค่ไหนก็ตามนะครับเอาการ์ด 20-30 ปีที่แล้วมาเล่นก็ได้ แต่1 deck สามารถใส่ได้แค่ 1 ใบอย่างหนึ่ง1ใบเท่านั้นไม่ซ้ำนะครับผมและในอีก1 format นะครับผมเรียกว่า Standard นั่นเองนะครับผมซึ่ง Standard ก็จะเหมือนการ์ดทั่วๆไปนะครับผมการ์ดแต่ละชุดจะมีอายุการใช้งานประมาณ 2 ปีนั่นเองนะครับผมคุณต้องมีการอัปเดต deck ตลอดนะครับผม Standard นะครับจะต้องมี main deck 60 ใบ และ sideboard อีก 15 ใบนะครับผม ต้องมี sideboard นะครับ เนื่องจาก Magic the Gathering เนี่ยเราจะเล่นกันแบบ best of three นั่นเองนะครับผม คุณแพ้ในเกมแรกเนี่ย เกม 2 คุณสามารถเปลี่ยนการ์ด 15 ใบเข้ามาใน main deck ได้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเข้มข้นใช้ skill play ค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับ Standard นะครับผมเรามี product แนะนำนะครับผม ซึ่งก็คือ Challenger Deck นะครับผม ซึ่ง Challenger Deck ตัว 2022 เนี่ยจะออกในเดือนเมษายนนะครับผม ซึ่งก็จะมี 4 รูปแบบด้วยกันนะครับผม ซื้อแล้วสามารถลองเล่นได้เลย Challenger Deck ค่อนข้างเก่งนะครับผม ส่วนใครที่อยากเล่น deck อื่นๆ นอกจากที่มีใน Challenger Deck นะครับ ก็ในปัจจุบันเนี่ยเรามีกลุ่มซื้อขายมากมายนะครับผม ซึ่งมีการ์ดจำนวนมากเลย ส่วนใครถนัดซื้อออนไลน์เนี่ยแนะนำร้าน Fizzy นะครับผม Google ได้เลยนะครับ Fizzy Hobby Card Game นะครับผม ก็ยังไงก็ลองไปส่องดูได้ว่าคุณชอบแบบไหนนะครับผม แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมี Commander ติดตัวไว้คนละ1 deck นะครับผม เนื่องจากว่าไม่ต้องตาม format มากนะครับผม ส่วน Standard นี่ก็แล้วแต่คนเลย แล้วก็ที่ popular มากๆก็คืองานแข่งแบบ Sealed หรือ Draft ซึ่งพบได้ตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ใครอยากลองเล่นอย่าลืมแวะกันมาได้ที่ NX Gallery ลาดพร้าว 78 และบนสถานี BTS เร็วๆนี้ก็จะมีให้เล่นเหมือนกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครสงสัยอะไรยังไง คอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้ เรายินดีตอบ เรายินดีช่วยเหลือ และพร้อมสอนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Magic the Gathering Community วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ